เบิ่งเบิ่งได้เด้อโอ้เฮ็ดเนาะเฮ็ดหยังวะเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเรื่องนี้น่ะ
ฮะ
เฮ็ดหาติเออบ่บ่ตัดตีนน่ะ
อืมเดี๋ยวตัด
เออได้หลายนะ กราบสบายดีมุฮัมมัดทุกคนทาง YouTube Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel บ่าวโอสถเย่ มื้อนี้บ่าวโอสถก็จะพาทุกคนมาทำงานอีกเติมหนึ่งมื้อนะทุกคนเนาะกะเอากลับไปทำงานกันเลยนะทุกคนเนาะพอดีลูกค้าก็มาพอดีทุกคนอยู่ปั๊มน้ำมันเมืองลาวนะทุกคนไปเติมน้ำมันกันเลยทุกคน ไปยังมา เติมเท่าใด เดี๋ยวรถไหมอ่ะ
เอาทั้งสาวพันยังเนาะ
ไปบักไล่มาแน่นอน อะไร ไป ทีนี้ โอเค สิบหกพันภาษี ล้นเลยน้อง ภาษีขนาด ไปเด้อ ขึ้นไปลอย บริเสร็จสิ ได้เด้อ เติมเท่าไหร่ สามสิบพันน้ำมันยัง
น้ำมันแดง ว่าข้ามมาจะเอา
ปลาเลย เออ เปิดไก่ครับผมกุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  จ้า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  กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก เติมเท่าไหร่
ห้าพัน
สิบห้าพัน เอาห้าพัน อืมอืม อืม เติมเท่าได้ แสนหนึ่ง
เขามันตอนนั้นที่
อืม
ว่าบ่ อ่าเข้า มันเห็นหากันเอง
ฮะ
มันเห็นหากันเอง
อืม กุญแจมาแม่
ฮะ
กุญแจ ไปยัง เอาแล้วนี่ลังแบนนะ เอาบ่ได้โอ้ยเอา เอา เอาออกบ่ได้ หาเฮ็ดไปเนี่ยว่า เอาบ่ได้เลยอะ อืม
ต้องให้เด็กน้อยเด็ก เอาบ่ อันนี้เอายัดจังว่าเข้ามา
อืม
พอดูเด็ก บ่
นั่น thank you อัน
ฮะ
ที่มาเติมน้ำมัน
โอ้ที่มันเติมน้ำมันโอ้คิดว่าไปบ้านน้ำกัน
เออนี่ คือล่อให้นะ
ไม่ใช่บ่
อืม
อันนี้อันนี้เอาเขาได้
เอาสองแสน
โอเคนะตายแล้ว
เอาห้าสิบก็ได้
ห้าสิบก็บ่มีเว้ย
อันก็ได้
เติมสิบพัน
เออที่พัน อันว่า มื้อนี้ฮักคอนเลย
โอ้วันนี้ไปปุ๊กไม่ซักมาแต่ไปสวยนะ ไปเดินไปสวยกับหากันนอนพักผ่อน
เออ
เมื่อยล้ายโอ้ยเฮ็ดเวียกหลายก็บ่ร้อนแล้ว
นี่ ข่าวนี่คือข่าวกับเรากระเดีย
ฮะ ข่าวผู้สาว
แดนเลย
เออข่าวผู้สาวอ่ะข่าวเด้อ
เอาได้ก็
เอาสิบพัน
สิบพันเนาะ
เอาบ่แม่นแสนเด้
อย่าล้น มึงอย่าล้นลองลองลอง
เอาตังค์ขึ้นเนาะ
โดยเติมบ่อยเนาะแล้วมันล้น
แม่เติมบ่อย
มันดี ดีนะได้หัวล่อ ฮักษายาก
เนาะ โอ้ยเสียนะ
อันนี้ก็
เอาพี่พันละได้สองแสนนะ
<laughs>
ได้หัวเราะรักษายาได้หัวที่ลายบ่ได้รักษา
โดยขอบใจเด้อ
ขอบใจเลยนะ
ไปตลาดกันมีแมวมองไง
ไปบอกมาเพื่อนอยู่ไปโรงเรียนแล้วนึง
เน่
มาจากที่รถขึ้นไปนะ
เด้อเน่เน่เน่โดยเห็นเรา อ้า เออ อืม เติมสิบพัน ไปยัง ตลาดแรง เท่าไหร่วันนั้นน่ะ นอนสี่สิบพัน ใจเด้อ เติมเท่าไหร่สิบพัน ไปยัง ไปยัง
ไปส่งผู้เฒ่า
ฮะ
ไปส่งผู้เฒ่า
ไปส่งที่บ้านหนองมุม
ไปขึ้นบ้านมังนะเปิดหอฮักมาเด้
ฮะ หัวหักนั่นน่ะ เออ อยู่ข้างโรงเรียนนั่นมั้ง ใจเด้อ <laughs> โอ้โห <laughs> คอนเติมสิบพันใจเด้อ สิบพัน ไปยังมา
ที่สวัสดี
เที่ยวเรียน แล้วแล้วนะ ยัง
แล้วแล้วมื้อนี้
แล้วมานี่แล้วมานี่
อืม
ฝนจะตกเหมือนแล้วเนี่ย ตกไม่เต็มให้แตงนอกมันบ่
เอาบาดเอาเอาไล่ดิ
เออ เออ ใช่เด้อเติมพอได้
อาหาร
อาหาร
โดย
<laughs> อาหาร อยู่บ้านไหน มบุสม ไปทางใดวะ
จะอยู่บ้านเด้อ
ไปทางนั้นนะมาแซงคนนั้นนะ
จะอยู่บ้านได้
ชีวิตไร <laughs> ซื้ออย่าง
สิริ
ซื้อลิพูดนั่นเลย
สิริ
<laughs> ซื้อลิทุกคน ซื้อลิมาเลย
โดย
ปลาละบอ
เจ้าชื่อหยัง
ซื้อโอโซด ช่อง YouTube Channel ว่าโอโซด ก็เคยจะเห็นตัวเองอยู่ใน YouTube <laughs> ตอนสิบห้าพันเด้อ นูนนู ได้เลย ตอนสิบห้าพันเด้อ จะใช่ยังก่อน
สิริ
ซื้อลินี่
อาหารชื่อตุน
อ๋อซื้อตุนโอ้ยเฮ้ยจะตุนไปทำไมเนี่ย <laughs> โอเคยินดีที่ได้รู้จักเด้อน้องตุนและกันน้องลี <laughs> ขอบใจเด้อ เขาเรียนเนอะ อ๋อซื้อปืมคนบ่โตโนติเนาะ <laughs> เบิ่งเบิ่งได้เด้อโอ้เฮ็ดเนาะเฮ็ดหยังวะเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเรื่องนี้น่ะ เฮ็ดหาติเออวัดวัฒตินน่ะ เออได้หลายแน่เนาะ ดูนะได้บ่กันหลาย ได้ฮอดเมืองควง เฮ็ดหยังอันนี้น่ะ เออเฮ็ดน้ำลายงัว เอาไปกินโอ้ได้ฮอดหน่อไม้ ได้หน่อไม้เนี่ย ดูนะแต่หุ่นงามๆหัวอยู่กับตาหัวเอาไปขายเนอะ บ่ขายให้น่ะดอกเด้อน่ะ อืมขอบใจเด้อสิเข้าไปหานี่ติ
โอ้ยไปลิ้นมันเนาะ
เออโอเค ฝนตกทุกวันเลย ฟ้ามืดครึ้มทุกวันเลย ฝนตกโอ้โห ตกแรงมาก ตกทั้งวันทั้งคืน เลยฝน เย็นสบายดีเนาะ ดีกว่ามันร้อน